ครับ สวัสดีครับ นี่คือบ่ออนุบาลหอยเชอรี่สีทองของผมนะครับ แล้วก็ฟักออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เม็ดขาวๆที่เห็นนี่คือหอยนะครับ เล็กๆผมก็เริ่มฟักแบบนี้แหละครับ เริ่มจาก เป็นไข่แบบนี้นะ แล้วก็ จะเป็นออกมาฟักออกมาเป็นขาวๆเล็กๆนี้นะครับ ครับผม เนี่ยครับ เยอะมากครับ จะเริ่มออกมากันเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ แล้วตอนนี้ก็ โตแล้วครับ เนี่ย ผมเริ่มจากเล็กๆนะครับ เริ่มจากเป็นไข่แล้วก็ฟักออกมาเล็กก็ตอนนี้โตเท่านี้แล้วครับ เห็นแล้วก็ ฝีมือเรานะ ก็ดีใจครับ เราทำได้ครับ ฟักกับเพาะกับมือนะครับ เริ่มจากไม่ได้ลงทุนอะไรมากครับ ก็เอาหญ้าเอาอะไรให้กินนะ ประมาณนี้ครับผม ขายครับ ซื้อหลักๆเลี้ยงไว้กินครับผม ไม่ค่อยได้ขาย อยากขายก็ขายครับ